สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเพียรชาแนลนะคะ พี่น้องจ๋า มาพบกับเพียรในแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ แนวทางลาวสตาร์กับลาวจำปาสักชุดสามตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ มารับชมรับฟังกันได้ทุกวันนะคะ กับแนวทางลาวสตาร์เนาะเราไป จับกันเลยนะคะ พี่น้องจ๋า พอว่าก่อนหน้านี้เพียรก็บอกแล้วนะคะ ว่าเพียรจะลองจับสามตัวดูนะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมรับฟังกันได้ทุกๆวันนะคะ วันที่สิบสองนะคะ เดือนสาม ปีหกสี่นะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ ลาวสตาร์นะคะ บวกลาวจำปาสักนะคะ ลาวจำปาสักนะคะ เมื่อกี้ลืมตีตารางนะคะ พี่น้องจ๋า มาตีตารางแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวเด็ดมาใส่นะคะ มันก็อยู่ในในสูตรหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ อยู่ในสูตรสูตรที่เพียรลงไปเมื่อ ก่อนหน้านี้นะคะ ลงก่อนหน้านี้เนาะก็สูตรเดียวกันเนาะพี่น้อง แต่ว่ามาจับสามตัวให้นะคะ เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะเพราะ เอฟ ซี ก็ขอมาหลายท่านแล้วนะคะ ให้ลงสูตรสามตัวเนาะพี่น้อง เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปนะคะ เพื่อจะไม่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องนะคะ ที่ถูกด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเพียรจะขอจับสามตัวเลยนะคะ ก็อยู่ในตารางนี้เนาะพี่น้องเนาะตัวที่จับสามตัวเนาะพี่น้องเป็นสูตรเดียวกันนะคะ แต่มาจับสามตัวเนาะ เพื่อให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางนะคะ ถ้าเข้าก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ พี่น้องจ๋า รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอจับเลยนะคะ สี่เจ็ดหนึ่งเนาะ สี่ เจ็ดหก นะคะ ในนี้เนาะ เจ็ด หนึ่งหกนะคะ เจ็ดหกหนึ่งนะคะมาจับให้เนาะเผื่อพี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางนะคะเจ็ด หนึ่งสามนะคะ หก สามแปดนะคะพี่น้อง หนึ่งหกสาม หนึ่งสามแปด สี่หกสามนะคะ สี่เจ็ด แปดนะคะ หรือพี่น้องจะจะจับ สามสี่หนึ่งก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า เขียนให้อีกก็ได้เนาะ สาม สี่หนึ่งก็ได้นะคะ แปดเจ็ดหกเนาะ ก็เพียรก็จะจับให้เท่านี้นะคะสิบสองตัวนะคะสิบสองชุดนะคะพี่น้อง ก็ถ้าพี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่ ตัวที่เพียรจับให้นะคะ เอาทำไมไปเขียนแบบนี้เนาะ แปดเจ็ด แปดเจ็ดหกพี่น้อง หรือจะออกตัวนี้เนาะพี่น้อง ไม่แน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางได้ได้นะคะ เอาตัวที่เขียนผิดนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะตัวที่ชอบนะคะพี่น้องตัวที่ชอบ แปดเจ็ดหกนะคะพี่น้อง สี่เจ็ดหนึ่งนะคะ เอาอันนี้ทำไมเขียนสองตัวพี่น้อง โอ้ยเนาะ มึนแล้ว มึนแล้วเนาะ ตกลงก็สิบเอ็ดชุดนะคะสิบเอ็ดชุดเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เขียนสองครั้งนะคะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยเนาะ สี่เจ็ดหกก็สวยพี่น้อง เจ็ดหนึ่งสามก็สวยเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าชุดนะคะ บางทีตัวที่เน้นก็อาจจะไม่มานะคะอาจจะมาตัวที่ไม่ได้เน้นก็ได้นะคะแต่ตัวที่เน้นไว้คือตัวที่เพียรชอบนะคะพี่น้อง อย่าลืมตัวกลับเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืม ตัวกลับนะคะเจาะให้บนนะคะพี่น้องจ๋าสามตัวนี้เจาะให้บนเนาะ เจาะให้เน้นๆนะคะชุดเด่นสามตัวนะคะ ชุดเด่นสามตัวนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่เพียรก็ชอบเจ็ดกับสี่นะคะพี่น้องเจ็ดกับสี่เนาะแล้วก็ หนึ่งก็สวยหกก็สวยนะคะแต่กำลังรายวันเนาะมันมาแบบนี้นะคะพี่น้อง ถ้าเข้าก็คือเข้าแต่ถ้าหลุดก็คือหลุดนะคะพี่น้อง ก็สุดท้ายนี้นะคะแคปหน้าจอไว้ได้นะคะเพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องทุกๆท่านนะคะโชคดีโชคดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ